สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้ค่ะ วันนี้เจอกันวันหยุดนะคะ น้ำมีมีด หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะค่ะ เรามารับชมเล่มแรกเนาะด้ามรวมฝัก 12 นิ้วนะคะ เฉพาะใบ 7 นิ้วค่ะ ทุกท่านค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะ คะสมัยก่อนก็จะทำออกมาง่ายๆเนาะนะคะ สมัยก่อนก็จะทำเป็นหวายนะคะ ทุกท่านแล้วก็จะมีตรงนี้คล้องนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ คล้องใส่ตรงเข็มขัดเนาะเวลาเขาเดินไปทางไปไหนมาไหน เขาก็จะ แต่ก่อนก็ส่วนมากก็มีถุงย่ามกับเอาเหน็บเอวเอาผ้าขาวม้ารัดเอวแล้วก็เหน็บนะคะ ทุกท่าน แต่ตรงนี้ทำที่ร้อยที่ใส่เข็มขัดนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นหวายเก่าหวายแก่นะคะ หวายที่ ชาวบ้านนะคะ ทุกท่านไปหาบนเขาเนาะนะคะ จะเป็นป่านะคะ ทุกท่านเดี๋ยวนี้หาป่ายากแล้วนะคะ ทุกท่านป่าดงดิบหรือว่า ป่าธรรมชาตินะคะ ทุกท่านเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เพราะว่าการอยู่การกินก็เจริญมากขึ้นเนาะนะคะ ก็ไม่มีแบบสมัยก่อนที่คนแก่คนเฒ่าเขา ชอบพกมีดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คอนะคะ เห็นอย่างนี้เขาไม่ได้สั่นคอนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สั่นมีดก็จะหนานะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเป็นหลวงพ่อลุ่งนะคะ เสมาเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะรัดด้วยกลั่น มวลสาร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ อยู่ในนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีดเล่มนี้เป็น เขาจะเป็นดำเป็นเงาดำๆนะคะ ทุกท่าน ที่เขาหล่อหลอมเนาะสมัยก่อนก็จะมีเหล็ก ศักดิ์สิทธิ์เหล็กมีพุทธคุณต่างๆนะคะ ที่เอามาเผาแล้วมาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ หลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ สมัยก่อนก็จะ ชาวบ้านเป็นช่างชาวบ้านนะคะ ทุกท่านเขาจะไปตีมีดที่วัดนะคะทำมีดที่วัดแล้วก็ ให้หลวงพ่อท่านทำพิธีปลุกเสกอีกขึ้นมาอีก แล้วก็ให้ประชาชนหรือว่า ญาติโยมนะคะ ไปบูชาเอาจากที่วัดนะคะ ทุกท่านนะคะ เรามารับชมเล่มที่2นะคะ ทุกท่านนะคะด้ามรวมฝัก 11 นิ้วเฉพาะใบ 6 นิ้วครึ่งนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านเป็นมีดหลวงพ่อกวยเนาะ นะคะ ยุบกลางนะคะ ทุกท่านยุบกลางนะคะ นี่ค่ะไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งไม้มงคลนะคะ ทุกท่าน เขาคิดค้นทำออกมาแบบง่ายๆนะ ที่ เอามาบูชามาแล้วก็พกพาได้ง่าย ๆนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ อันนี้นาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นาคเมตตามหานิยมนะคะ เสริมบุญเสริมบารมีเสริมอำนาจนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ การค้าการขายนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะเป็น ยันของหลวงพ่อกวยท่านนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆ แล้วสันมีดก็จะหนานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สันมีดก็จะหนานะคะ ลงพระคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านมีดเล่มนี้ก็จะเป็นทรง ถ้าเป็น ทรงชายธงนะคะ ทุกท่านก็จะเป็นแหว่งๆตรงนี้ที่เขาทำหยักขึ้นมาเนาะก็อาจจะเป็น ทรงชายธงของหลวงพ่อเดิมเนาะแต่นี้เป็นมีดหลวงพ่อกวยค่ะ ก็จะทรงเขาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ทุกท่านก็จะสวยอีกแบบนึงเนาะนะคะ หลวงพ่อกวย หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นหลวงพ่อที่มีชื่อเสียงและมีพุทธคุณสูงส่งมากๆและมีพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่3นะคะ ทุกท่านด้ามรวมฝัก10นิ้วเนาะ เฉพาะใบ5นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นไม้ที่ไม้เนื้อแข็งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นไม้เก่าไม้แก่เนาะเนี่ยค่ะ ก็จะรอยเหี่ยวรอยยุบรอยย่นเป็นธรรมดานะคะ นี่ก็จะแห้งแกร่งเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นลายน่องสิงค่ะ ทุกท่านเป็นลายน่องสิงเจ้า จะเรียกว่ามีดหั่นหมากก็ได้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นทรงมีดหั่นหมากเนาะนะคะ ใบเขาก็จะเงาดำนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เขาจะออกเงาดำแบบนี้นะคะ เป็นลายน่องสิงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะสันมีดก็จะหนานะคะ ค่ะ สวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ บูชาไปติดบ้านติดร้านติดรถไว้นะคะ ทุกท่านหรือว่าเราทำธุรกิจส่วนตัวเนาะการค้าการขาย หรือว่าเรามีออฟฟิศเป็นของตัวเอง มีบริษัทเป็นของตัวเองนะคะ ทุกท่านนะคะ บูชาไปติดไว้นะคะ ไปป้องกันปกปักรักษาเนาะเรามารับชมมีดเล่มที่4ค่ะ ทุกท่านนะคะ ด้ามลมฝัก9นิ้วนะคะ ด้ามลมฝัก9นิ้วเฉพาะใบก็5นิ้วแล้วเนาะนะคะ ก็จะทำออกมาแบบอันนี้ค่ะ รัดด้วย อันนี้เขา สมัยก่อนเนาะเขาจะใช้ด้ายถักๆแล้วก็สวมเข้าไปนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ทำออกมาแบบชาวบ้านใช้จริงๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดทรงปลาหมอนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ สันมีดก็จะหนามากๆนะคะ เป็นกระทัดรัดนะคะ เป็นมีดทรงแบบ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่านพกพาได้เลยนะคะ หรือว่าเอาบูชาไปแล้วไปปกปักรักษาที่บ้านนะคะ หรือว่าออฟฟิศที่ร้านค้าร้านขายของแล้วเนาะนะคะ ให้ท่านปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกเนาะให้ท่าน ป้องกันภัยนะคะ ทุกท่านนะคะ ปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยหรือว่ามนต์ดำคนโดนของหรือว่า วิญญาณเร่ร่อนนะคะ ทุกท่านบางครั้งเราขับรถไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่านนะคะ อาจจะเจอสิ่งที่ไม่ดีเนาะเราก็มีมีดให้หลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านไปไหนมาไหนนะคะระลึกถึงท่านนะคะ ให้ท่านปกปักรักษาป้องกันภัยต่างๆเนาะนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ น้ำก็ขออวยพรให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ มีเงินมีทอง อย่าได้ขาดสนนะคะ สาธุเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ